ครูถึงผลิตสมุนไพรเพราะครูเลือกที่จะใช้สมุนไพรดูแลตัวเองตั้งแต่นั้นถึงนี้ประมาณเข้าปีที่แปดแล้วค่ะเลือกสมุนไพรให้ดูแลตัวเองก็เสิร์ชดูค่ะนะคะสมุนไพรที่ดังสุดที่พูดถึงทุกคนต้องรู้จักนั่นแหละค่ะศึกษาอย่างแบบจริงจังอะค่ะเอาตัวเองแบบศึกษาเพื่ออยากได้ตัวนี้มาดูแลตัวเองเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ถึงสิบปีไหมอ่านั่นแหละค่ะก็เลยเลือกสมุนไพรมาดูแลตัวเองพอดูแลไปดูแลมาเอาสมุนไพรนั้นมาต้องคือศึกษานะคะไม่ใช่กินมั่วซั่วนะคะเพราะเคยเอามากินมั่วๆแล้วสามีน็อกลูกน็อกเพราะกินมากไปไม่ได้ไข้ขึ้นจนน็อกนะคะจะบอกให้เพราะว่าสมุนไพรแต่ละตัวฤทธิ์เขามีเยอะมาก แต่มันทำให้เรายิ่งศึกษาหนักขึ้นศึกษาจริงจังจดข้อมูลสมุนไพรเก็บข้อมูลสมุนไพรเป็นปีค่ะเป็นปีนะคะไม่ใช่ทำเล่นทำหัวนะคะ เพื่อต้องการดูแลตัวเองคุณคิดดูนะคะจากวันนั้นค่ะต้มสมุนไพรกินมาตลอดค่ะนะคะสุขภาพดีค่ะสุขภาพดีมาตลอดเพราะว่าใช้สมุนไพรดูแลจนในที่สุดค่ะ ก็เอาสิ่งที่เราคิดค้นมานั่นแหละ เอามาทำเป็นสร้างอาชีพ สิ่งที่ครูเล่าคุณนะคะทุกอย่างคือความจริงทั้งหมด เพราะครูบอกคุณแล้วอะครูไม่รู้ว่าเขาให้ชีวิตครูอีกเท่าไหร่เข้าใจใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าเขาจะยึดคืนเมื่อไหร่ถ้าเขายึดชีวิตครูคืนแสดงว่าครูอาจจะไม่ดีพอแล้วหรือว่าไม่ได้สร้างความดีต่อแล้วแต่ถ้าทุกวันนี้ครูอยากช่วยคนจริงๆให้ทุกคนได้แบบมีทางรอดเราไม่ได้บอกว่า สมุนไพรมันจะช่วยได้ทุกโรคเราไม่รู้หรอกค่ะเพราะเราไม่ใช่หมอ แต่เรารู้แค่ว่าเรามีของดีเรามีสิ่งที่ดีแล้วเราอยากบอกต่อเธอนะ แต่ถ้าเธอโชคดีเธอจะเจอเรา ครูพูดตลอดค่ะใครเจอครูคนนั้นโชคดีครูพูดอย่างนี้มาสี่ห้าปีแล้วนะคะ เพราะครูคือคนโชคดีไงคะคือคนที่ข้างบนเลือกให้อยู่ต่อนี่คือคนโชคดีนะคะ เพราะเราอยู่ต่อคุณดูสิคะ ทุกอย่างดีขึ้นราวปาฏิหาริย์ครอบครัวเราจากเป็นหนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีลูกเราแบบมีความสุขครอบครัวเรามีความสุขทุกอย่างมีความสุขหมด เราอยากได้อะไรเราได้หมดชีวิตเราเปลี่ยนราวปาฏิหาริย์เพราะฉะนั้นครูไม่มีวันให้โดนยึดคืนได้แน่นอนครูจึงต้องสร้างความดี มาพูดเรื่องความดีอะไรที่ดีครูเลือกพูดอะไรไม่ดีแค่เลือกตัดทิ้งครูเจอธุรกิจของตัวเองที่มาจากตัวเองแค่คำพูดที่ว่าจงทำธุรกิจใกล้ตัว จงมองสิ่งใกล้ตัวให้เป็นธุรกิจแค่คำพูดคำนี้กับคำที่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะพาเราไปสู่จุดที่ดีที่สุดเสมอ คำพูดแค่นี้เองค่ะ มันก็สามารถทำให้เราสว่างได้เพราะอะไรบุญเราถึงพร้อมค่ะวันนี้หลายคนฟังครูอาจจะบอกว่า อะไรพูดแค่นี้ก็รวยได้แล้วเหรอ ถูกต้องไหมคะ แต่เมื่อเราบุญถึงพร้อมกับคำพูดหรือการกระทำหรือคุณบุญถึงพร้อมกับครูครูบุญถึงพร้อมกับคุณชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันทีค่ะ เพราะคุณฟังแล้วเข้าใจเปลี่ยน mindset ตัวเองเปลี่ยนความคิดตัวเองได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนอย่างน่ามหัศจรรย์จริงๆไม่ได้เกิดเพราะครูแต่เกิดจากการที่ความถึงพร้อม คนที่เป็นหนี้สามสิบล้านแต่ทุกวันนี้ ทำธุรกิจหลักพันเงินหลักไม่รู้กี่ร้อยนะคะก็ไม่รู้ว่าเรียกว่ามหัศจรรย์หรือเปล่าเรียกว่าน่าเหลือเชื่อหรือเปล่า